สวัสดีครับวันนี้สวนยายหนูอินเตอร์ออกมาตัดทุเรียนภูเขาไฟนะครับเป็นทุเรียนรุ่นแรกๆนะครับในช่วง เดือนพฤษภาคม 2567 นะครับวันนี้ก็มาตัดเองนะครับ คัดเองแล้วก็เทียบขึ้นรถเองนะครับทุเรียนตัดวันนี้ประมาณ3แปลงนะครับมี10 กว่าตันนะครับก็ ทีมงานก็พากันจบในวันเดียวนะครับขึ้นรถจ่ายเงินเจ้าของสวนแฮปปี้นะครับผมก็ ทุเรียนเช็คเนื้อนะครับเป็นทุเรียนแก่นะครับ ทุเรียนอ่อนเราไม่ตัดนะครับผมก็ถือว่าทรงสวยนะครับ ทรงสวยลูกสวยนะครับเพื่อที่จะลงกล่องนะครับส่งออกต่างประเทศนะครับผมยังไงช่วงนี้ใครมีสวนนะครับอยากให้ไปดูอยากให้ไป แจ้งราคาก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะครับผมก็จะเข้าไปดูแล้วก็ให้ราคาที่สูงนะครับเพราะว่าทุเรียนเรานะครับทำคุณภาพนะครับอ่อนเราไม่ตัดนะครับยังไงก็ฝาก กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับทางสวนยายหนูอินเตอร์ไว้ด้วยนะครับปีนี้ปีหน้านะครับยังไงก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับเพราะว่าเราตัดทุเรียนอยู่ตลอดนะครับมีแม่ค้ามีลงมี การส่งออกต่างประเทศนะครับมีตู้ เย็นแช่นะครับห้องเย็นนะครับตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องราคาตอนนี้สูงมากแล้วก็ทุเรียนศรีสะเกษอร่อยมากนะครับผมยังไงก็ขอบคุณที่รับชมและฟังคลิปนี้จนจบนะครับ หวังว่าปีหน้าจะได้เจอกันนะครับ
ยาเนี่ย
ครับ
อยากได้ไปบวชไงนะมันเป็นพิเศษ